สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นระบายสีแบบนี้นะคะ โยโยโย
ยกล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์แล้ว
นี่นะคะ เราก็จะมาหยิบสีสามสี แต่ก่อนที่เราจะมาหยิบนะคะ เราจะมาดูก่อนนะคะว่ามันมีสีอะไรบ้างอุ๊ยลืมบอกค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับชื่อช่องข้าวหอมน้องน้องข้าวหอมน้องออมสิน แชลแนล นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง เริ่มเลยค่ะ สีส้มค่ะ สีชมพูค่ะ สีน้ำตาลค่ะ สีเหลืองเรืองแสงค่ะ สีชมพูอมม่วงค่ะ สีม่วงเข้มค่ะ สีฟ้ากับสีเขียวค่ะ สีดำค่ะ สีแดงค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีกี่สี เริ่มเลยค่ะ สิบเอ็ดสีนั่นเองนะคะ เรามาจับสีสามสีกันเลยค่ะ เอิมเขาเรียกว่าอะไรเลย นี่จะเป็นให้ดูกระดาษโปสเตอร์ก่อนนะคะ เป็นรูปคิตตี้แบบนี้ค่ะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม น่ารักกุ้งกิ้งนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ นะคะ อันนี้ก็คือที่เราระบายมาแล้วนะคะ นี่น่ารักไหมคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ไหล
ส่วนวันนี้เราก็จะระบายอันนี้นั่นเอง
ชัยชนะด้วยมหัศจรรย์จากธรรมชาติ
มาค่ะ เริ่มหยิบสีสามสีได้เลยค่ะ เดี๋ยวลงขอลงไปหลับตาข้างล่างก่อนนะคะ
กลิ่นปากหรือเสียวฟัน คุณจะจัดการอะไรก่อน ขอแนะนำเซนโซไดน์ Deep Clean ใหม่ ด้วยพลังสูตร สอง ประสิทธิภาพ ทำความสะอาดล้ำลึกลมหายใจหอมสดชื่น
เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเลยดีกว่าค่ะ
เลยวันนี้แค่ เก้าสิบเก้า บาท
เอ้ย สีที่หนึ่งได้สีม่วงนะคะ มาดูสีต่อไปกันดีกว่า โอ้ยหยิบไม่ได้ นี่ค่ะได้สีเหลือง ต่อไปนะคะ สีฟ้า ม่วงเหลืองฟ้านะคะ มาเลยค่ะ ระบายต่อเลย
อยู่ในร่มไม่โดนแดด
ม่วงนะคะ
แต่ ยู วี ยังตามไปทำให้ผิวหมองคล้ำ ใหม่ Sun Double Whitening กันแดดผสาน Whitening ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมช่วยปกป้อง ยู วี สองพลังมั่นใจ Sun Double Whitening จาก Eucerin
มาค่ะระบายต่อเลย
สูตรครับ ลองนี่สิครับ คลอเรตที่มี Active Fresh ทำให้ลมหายใจของคุณหอมสดชื่น
นี่นะคะ เราเอาสีฟ้ากับสีเหลืองมาผสมกันถึงได้สีเขียวแบบนี้นะคะ
เนื้อแน่นปลาเต็มชิ้น
ต่อไประบายต่อเลย
ความสุขก็ต้องไม่ขาดใหม่ McDonald's Fish and Fry เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ McDonald's
คิตตี้จะเน้นแต่สีม่วงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวระบายเสร็จแล้ว
เจอ
ถ้าระบายเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์มาให้พี่ มาให้พี่พี่ให้พี่หรือน้องข้าวหอมกับน้องออมสินนะคะ
สีเข้มทำให้ร้อนเหรอครับ
No no
สีเข้มก็คูลได้
ทาสีเข้มธรรมดากับสีเบเยอร์คูลส่องด้วยโคมไฟให้ร้อนเย็นกว่า
นี่ ระบายได้เสร็จแล้วนะคะเป็นโบ ต่อไปก็จะเป็นชุดดีกว่า เอ๊ะระบายจมูกก่อน ได้สีเหลืองพอดีเลยค่ะ
อะไรมากวน ก็ยังชิล ชิลได้ชิลดีกับตะวันโฉมใหม่
เดี๋ยว
ใหม่ Pepsi Max Taste กลิ่นราสเบอร์รี่อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล
มาค่ะระบายต่อเลยเอออยากแกะไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ต้องลองใหม่ Pepsi Max Taste กลิ่นราสเบอร์รี่
แม่รู้ไหมทำไมคนชอบสั่งผัดกะเพรา
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันรสดี
แล้วทำไมถึงรสดีล่ะ
เพราะรสดีทำให้กะเพรารสดี
ลูกใครเนี่ย
กูเจอของดีเข้าแล้วสร้อยไหลน้ำพี
ถ้าเกิดว่านายวิวัฒน์ไม่ยุ่งกับรุจิ
หมาน้องหาเฮลิคอปเตอร์ให้หน่อยอ้าว
จิ
เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน นี่น้องออมสินกำลังหาเฮลิคอปเตอร์อยู่นะคะ นี่
เอาปิกาจู
เรามาทำต่อกันดีกว่านะ
เป็นทีมสตรอเบอรี่
ระบายต่อเลย
แม้เมคอัพกันน้ำก็อร่อยต้อง Micellar Expert
ฮะ ปิด ปิดแล้ว
ผิวดูใสไม่ใหม่ Micellar Expert และสูตรใหม่ Rose Water ขนาดใหม่
นี่นะคะ
ไปให้หมดเลย
เราก็มาระบายสีกัน
ดูดีต้องช็อป
คิตตี้จะเน้นเน้นสีม่วงหน่อยนะคะ
ฉลองจัดเต็มกว่า เจ็ด ล้านดิว ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น
ครั้งแรกของโลกกับเทคโนโลยีชาร์จ แปด เค
มาต่อเลย
เปลี่ยนทุกมุมมอง
ระบายให้เสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์ดีกว่านะคะ นี่ใกล้แล้วจะเป็นตัวดี
ที่สุดแห่งรายละเอียด
คิตตี้นะคะจะเป็นสลับกันไปสลับกันมาเลยค่ะ
เปลี่ยนโลกใบเดิมให้เหนือกว่า
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
シャープ。
ให้บอกนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังลูก
นมไทยเดนมาร์กใหม่
ยัง สลับ
แลคโตสฟรี นมดีไม่แพ้ของแท้ไม่
รื้อแล้วเก็บด้วยนะคะ
ค่ะ
ผสม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส โอ เอ็ม ไอ แอร์ มีสารสกัดจากบลูเบอร์รี่ลูทีนและซีแซนทีนโทรมาตอนนี้
ค่ะเรามาระบายกันต่อดีกว่านะคะ
สิบเก้า สายแรกเท่านั้น สอง กล่องปกติ สี่พันหกร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อสินค้าโทร
อันไหนอะลูก
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
อันไหนอันเล็กอะ
เฮลิคอปเตอร์
น้ำมันเครื่องเทรนเอส
อันที่ออม
เจ็ด แรงดีไม่มีตก
อันที่ออม เอาอาบน้ำเมื่อเช้าเหรอครับ
เบรกนี้กลับมาครับคุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่จังหวัดยโสธรนะครับขับขี่ทางตรงครับคุณผู้ชมฮะยาวๆอย่างนี้ครับมันเกิดอุบัติเหตุง่ายฮะคนขับหลับในนะครับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมีผู้ป่วยอยู่ในรถด้วยนะครับไปชนเสาไฟฟ้าพลิกตะแคงเจ็บสองคนครับ
ไม่
กู้ภัยไปช่วยก่อนเลยนะครับมีคนเจ็บเนี่ยสองคนด้วยกัน
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ก็ออกมาก่อนครับจากรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลยโสธรนะ
อ้าว
เอาไอรอนไปแช่น้ำนะ
ครับทุลักทุเลพอสมควรนะฮะเอาขึ้นเปลมาก่อนครับ เสียหลักนะครับไปชนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยหักเลยครับแล้วก็พลิกตะแคงตกลงไปในร่องน้ำข้างถนนแจ้งสนิทนะครับอำเภอจอมศรีที่ยโสธร
เสร็จแล้วค่ะ นี่ไงคะเอ้ยยังดีกว่า ตกแต่งกันดีกว่านะคะ
โรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ให้ข้อมูลนะครับคุณผู้ชมแต่ทีมข่าวของเราก็ทราบว่าผู้ป่วยนะแล้วก็เป็นคนบาดเจ็บซะด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เจ็บก็คือคนขับรถ ทั้งสองคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเดินทางกลับจากการตรวจเอ็กซเรย์ครับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ พอมาถึงบริเวณตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมถนนแจ้งสนิทนะครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุมันเป็นทางตรงครับแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าเข้าให้
นี่ค่ะ
คนขับน่าจะหลับในนะครับไปทางตรงเนี่ยแหละครับอันตรายนะครับพอหลับในปั๊บเสียการทรงตัวฮะรถก็เซ
ถ้าใครชอบก็กดไลค์มาด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
เข้าไป เซเข้าไปไปชนเสาไฟฟ้าอย่างแรงสุดท้ายพลิกตะแคงบาดเจ็บสองนะฮะตอนนี้ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับ